ลาลิสาวรรณบาลศิลปินชาวไทยของเราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ เดิมที Lisa อยู่กับ วาย จี Entertainment ค่ายดังประเทศเกาหลีใต้อุตสาหกรรม K-pop แล้วปัจจุบันผันตัวมาเป็น ซี อี โอ แห่งค่าย Entertainment นะคะ ภายใต้ในชื่อ LLOUD Company นะคะ ซึ่งบริษัท LLOUD Company นี้นะคะ Lisa ก็เป็นเจ้าของค่าย เป็น ซี อี โอ ของตนเองนะคะ รวมถึงตนเองนั้นก็เป็นศิลปินในค่าย Lisa ปล่อยอัลบั้มออกมานะคะ ก็ขายผ่านเว็บไซต์ของตนเองไม่ได้ผ่านนายหน้าของใครทั้งนั้นค่ะ จนทำให้ Lisa นั้นครองอันดับที่ สาม หลังจากที่ทาง Sony Music ก็เป็นบริษัทแม่ของ อาร์ ซี เอ Records ค่ายดังของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มีการออกมาเปิดเผยอัลบั้มยอดขายที่ขายดีที่สุด Lisa ครองอันดับที่ สาม ไปเลิศๆปังๆนะคะ สู่ค่าย LLOUD Company ในระยะเวลาการจัดตั้งค่ายดังกล่าวนี้ขึ้นมาเพียงระยะเวลา สิบห้า เดือนเท่านั้น สื่อได้มีการรายงานข่าวกันฉ่ำหนักมากเลยนะคะ ที่ทางค่าย LLOUD Company ของ Lisa นี้รายได้ฟาดไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาทไทยในระยะเวลาเพียง สิบห้า เดือน นับตั้งแต่ Lisa มีการก่อตั้งขึ้นมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในการเปิดตัวมาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นับระยะเวลา สิบห้า เดือนเท่านั้นเองค่ะ ฟาดรายได้จุกๆแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาทไทยค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นค่ายน้องใหม่เล็กๆ ที่มีมูลค่าสูงแล้วก็จะเติบโตขึ้นไปในอนาคตในเรื่อยๆค่ะ จะบอกว่าค่าย LLOUD Company ของ Lisa นี้ Lisa เป็นเพียงคนเดียวที่เป็นศิลปินในค่ายเท่านั้น เป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารนะคะ ก็คือเป็นทุกๆอย่างกินเรียบขนาดนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าประทับใจ ก็ถือว่าแฟนๆนี้ออกมาแชร์เรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากเลยหลังจากที่สื่อดังได้มีการรายงานข่าว เดิมทีนะคะ อัลบั้ม Alter Ego ของ Lisa ก็ประสบความสำเร็จมากดีอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทาง Sony Music ได้มีการออกมารายงาน Alter Ego ของ Lisa ก็ครองอันดับที่ สาม ในไตรมาสที่ สี่ ของปีงบประมาณ ก็ถือว่าเป็นการสตรีมเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้สูงสุดในไตรมาส สิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ครองอันดับที่ สาม จุกๆกันไปเลยละค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Lisa ด้วยนะคะ เช่นเคยที่แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ